กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม 7 Days to Die นะฮะอยู่กับผมนูป master นะผมตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะฮะผมมาเตรียมของนะผมเพื่อที่จะ ไปโซนหิมะนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ไปสำรวจบ้านเมืองตรงนี้แล้วนะ ผมอัดคลิปไปแล้วเพื่อนๆแต่ว่าโอ้โหไม่มีปัญหาครับผมเซ็งเป็ดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็นี่อาหารเราก็ทำมาแล้วนะผม ก็ได้มา 3-4 อันละนี่ผมเอามาไว้กินนะผมซึ่งอาหารตัวนี้นะมันจะเพิ่ม ค่าอาหารนะ50นะได้เยอะอยู่แล้วก็ตัวนี้มันผมไม่บอกว่ะ เดี๋ยวขอดูในนี้ก่อน มีอยู่3อัน อันนี้เพิ่ม36นะผมทำง่ายด้วยนะผมแต่ไอเนี่ยเพิ่ม50นะเอ้ยไม่ใช่ไอเนี่ยเพิ่ม50ซึ่งมันทำยากพอสมควรแล้วก็ตัวที่เราควรปลูกนะผมเพื่อที่จะทำอาหารตัวนี้ ก็คือเอาอยู่ใส่ละเอานี่ มีเนื้อแล้วก็มี มันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดแค่นั้นนะฮะ ส่วนถ้าเราจะทำเป็น สเต็กนะผมเป็น steak and potato นะผม เราต้องปลูก potato แล้วก็เห็ดนะครับผมตัวนี้ก็ น่าทำเหมือนกันนะฮะ ส่วนเป็น working table นะผม steel เราต้อง potato แล้วก็โอ้โหมีพืชทั้งนั้นเลย มันเป็นซุปหรือเปล่าเนี่ย มีเห็ดมีข้าวโพดมีนี่เดี๋ยวผมขอดูข้าวโพดผมก่อนข้าวโพดมี15เห็ดมี9แล้วก็ อะไรอีกนะ เห็ดแล้วก็มันฝรั่งนะฮะ มันฝรั่งมี20โอเคเดี๋ยวเราทำไว้เลยแล้วกันนะฮะ อยู่ไหนวะ เอาน้ำดื่มด้วยนะผมโอเค มา เดี๋ยวทำไว้เลยปึ๊บปึ๊บ4 อัน ให้น้องทำไว้เลยนะผมทำรอไว้เลยนะฮะ นี่แบบนี้แล้วก็ส่วนอาหารข้างล่างนะผมก็ จะไม่ใช่อาหาร ผักข้างล่างนะผมก็เตรียมไว้แล้วแหละปลูกไว้ละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเราเนี่ยควรคราฟไอ้เจ้าตัวขวานได้แล้วนะ ผมขอดูทรัพยากรผมก่อน อันนี้เดี๋ยวผมขวานใช่ปะ ขวาน เอ้ยขวานมันต้อง ในโต๊ะคราฟ อันนี้ ใช้ หนังแล้วก็ duct tape โอเคครบแล้ว เดี๋ยว craft เลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน ผมต้องใส่แว่น นี่มันจะช่วยในการ craft ใช้เวลา10 วิครับผมโอเค แล้วก็เอาแว่นเข้าไปเก็บไว้เหมือนเดิมฮะมาดูกัน เนี้ย10 วินะครับผม ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวนะเราจะได้แบบ ไม่ต้องแบบ มาเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะผมกับเรื่องคราฟของนะฮะ อันนี้มีด ส่วนตัวนี้ต้องใช้ เจ้าตัวนี่ตัวซ่อม เอาไป ซ่อมเพราะผมจะเอาไปขายนะ ผมจะซ่อมขาย พวกนี้ก็อยู่ในนี้ อันนี้ไฟฟ้าผมมีแล้วเหลือแต่ พวกเครื่องมือนะผมเครื่องมืออันนี้มาแล้วครับผม เวล2อันนี้เอาขวานมา มอดขวานนะผมอันนี้ก็ใส่ แล้วก็ดูมอดอีกทีว่ามีอะไรใส่ได้ อันนี้ก็น่าจะมีนี่ไฟ มันใส่ได้ไหม อุ้ยไฟก็ใส่ได้ว่ะเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวขวานผมก็จะแบบเรืองแสงนะนี่ โหดบนล่ะโหดบนล่ะ อันนี้อาหารก็ เดี๋ยวโอ้ไม่ต้องเอาไปเยอะเอาแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปโซนหิมะกันนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปดู พืชผักสวนครัวผมก่อน อู้ตอนนี้แบบพืชผักสวนครัวผมแบบ ห่างหายไปเลยนะเอ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่เห็ดผมนึกว่าเห็ดผมหายไอ้บ้าเอ้ย ดูน้ำก่อน น้ำ นี่ดื่มเลยครับผมดื่มเลยขอชิมหน่อย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อน ไปร้านค้าคุณเล็กก่อนนะผมเพราะว่า เราเนี่ยจะต้องเอาของไปขายก่อนนะผมเพราะว่าจะได้ไม่หนักตัวเนาะ <laughs> ไม่หนักตัวนะฮะเอ้ยคุณเล็กเปิดร้านค้าหน่อยครับ มา ผมจะยังไม่รับภารกิจจากคุณเล็กนะผมจะไปสำรวจ ก่อน
Make it snappy. I gotta take a crap.
อันนี้ ผมเอาขาย มีดก็ขายครับผม แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะขายแล้วนะตอนนี้มีเงินอยู่ 3,400 นะฮะก็เยอะเยอะพอสมควร แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องการก็ ไม่น่าจะมีเนาะ ไม่น่าจะมีสักเท่าไหร่มั้งนะ หมดแล้วนะผม
Shit, man. I treat you that good and you don't even fucking hit me.
โอเค เอ้ยเดี๋ยว ผมไปดู buff ก่อน buff ค่าประสบการณ์700โอเคเดี๋ยวมาดู buff พวกนี้ ไอ้นี่โจมตีแรงแล้วก็ เอ้ย loot นะครับผมโบนัส loot นี่ซื้อครับ แล้วก็ไอ้ เนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเอาไหนวะ อ๋อนี่อันนี้คือแฮกเกอร์นะครับผมเนี่ยไอตัวเนี้ยแฮกเกอร์ แฮกตู้เซฟนะอันนี้คือ lucky looter นะผมถ้าเรากินเนี่ยมันจะ loot ของได้ แบบดีนะผมแบบดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไปโซนหิมะกันเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวเราไปทางไหนวะ อ๋อมาทางนี้ฮะเดี๋ยวเราไปโซนหิมะกันนะครับผม หมอกก็อุ้ย เดี๋ยวเจอซอมบี้โรคจิตว่ะเพื่อนๆเอาดิ เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเห็น เดี๋ยว มองเห็นไกลไปเปล่า มองเห็นไกลไปเปล่า มองเห็นไกลไปเปล่าเพื่อน มองเห็นไกลไปเปล่า ถือค้อนว่ะเพื่อนๆ ถือค้อนว่ะ ถือค้อนว่ะ น้องเอาว่ะ เอาว่ะ อย่างเอาว่ะฮะ ฮะ อย่างเอาว่ะ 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 สู้กับมีดพี่แม่ล่ะน้องสู้กับมีดพี่แม่น้อง โอ้โห ไอ้อ้วน เฮ้ย มันเกินไปนะผมเกินไปแล้วแบบนี้เกินไปแล้ว โอเค ตัวนี้ มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม ทำไมมันเริ่มออกมาเยอะจังเลย เอ้ย จึ๊บโอ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยตายง่ายๆแบบนี้นะฮะ ไป let's go ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็เดินทางมาถึงโซนหิมะแล้วนะผมก็ใส่เสื้อแขนยาวนะผมแบบหนาเลยแต่ว่า มันก็ยังแบบหนาวอยู่นะฮะแล้วผมเจอไอ้สโนว์เฮ้ยสโนว์เฮ้ยสโนว์เฮ้ยนัดเดียวแตกครับผม อู้แต่ถ้าผมเนี่ยได้ลูกธนูเป็น steel นะผมบอกเลยว่า หืออือนะครับผม อันนี้ เสือดาวเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมาแล้วเว้ย เอ้ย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  มาแล้วเว้ยเอ้ย เอ้ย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  ทำไมน้องไม่ตายทำไมน้องไม่ตายดีนะไม่ติดเชื้อ เอ้ยเสือดาวนี่ผมว่ามันไม่น่าจะติดเชื้อหรอกแต่ว่ามันจะติดแบบเรื่องกระดูกหักหรือเปล่าประมาณนี้ เออ เดี๋ยวนะ เว้ย ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมี เฮ้ย ยังไงเนี่ย เอายังไงดีเพื่อนๆจัดมาเลยไหม จัดเลยไหม มันต้องจัดแล้วแหละ ตายไหมน่ะ ตายไหมน่ะ โอ้ยอุ้ยน้องไม่ตายว่ะอ้ายโอ้ยตายแล้วน้องมาแล้ว อุ้ยมีตัวจริง มีตัวจริง โอ้ย มีตัวจริง อุ้ยเนื้อ เนื้อ เนื้อแล้วก็โอ้โหเยอะแยะเลยนะ เจอหมีตัวจริงครับผม ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง เราจะได้เอาเนื้อน้องมาปิ้งย่างอะนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ใครน่ะ ใครอยู่ไหนเมื่อกี้ เดี๋ยวอยู่นี่ ผมหันหน้ามาทางนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไง ไม่โดนว่ะเพื่อนๆอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ เอ้ยเฮ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย เอาไหมล่ะลูก มานี่ดิ เอ้ย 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 ก็ไม่เก่งสักเท่าไหร่ดิฮะ เยอะจังเลยไอ้พวกโรคจิตดิฮะ เยอะจังฮะ เยอะจังเอาอยาก เจอมีดเหรอเจอมีดเหรอฮะ โอ้มันไม่ให้กระดูก อาหารอะไรเลย แบบนี้แบบผมต้องส่งเรื่องไปให้ GM นะเนี่ยไม่งั้นแบบ เอ้ยไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย อุ้ยอันนี้ น้องแมวเหมียวน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียวกับไอ้ ซอมบี้โรคจิตนะครับผมไอ้พวกโรคจิตโอ้ยนี่แน่ล่วงไปดิ เพราะว่า damage ผมนี่คูณ5เลยนะเพื่อนๆนะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไอ้ทำไมวิ่งเร็วจัง นี่นี่นี่ นี่โบกหัวโบกหัว มึงเจอมีดกูปะเจอมีดกูปะฮะเอากับมีดกูปะ โอ้แค่นี้มึงถือลูกซอง โหดเกินไปแล้ว ดูดิ ดูดิผมปล้นไม่ได้ด้วย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฉือนก็ไม่ได้เนื้ออะไรก็ไม่ได้นะ โอเค ปั่นจักรยาน <laughs> ปั่นจักรยานต่อไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหา บ้านนะครับผม สักหลักเอ้ย เจอกระต่ายใหญ่เดี๋ยว อุ้ยตายเลยว่ะเพื่อนๆนัดเดียวฮะ นัดเดียวแตก ซี่หม่องเท่งเลยเน่ โอ้ลูกธนูผมโคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้ เสียบ ไอ้ นี่กระต่ายซอมบี้ มันให้ ไขมันแล้วก็เนื้อเน่านะผม เนื้อเน่าเนี่ยเราก็จะเอาไปทำ พวกแปลงผักนะ อันนี้สโน ไม่เอาดีกว่าผมไม่ปะทะกับพวกสโนหรอกแต่ว่าผมอยากไปหาบ้านไอ้บ้านนะผมอยากเข้าไป loot บ้านเนี่ยคือแบบ อยาก loot บ้านเนี่ยมีไหมโอ้โหเดี๋ยวแต่ว่า ไอ้บูคิงคองไอ้มูคิงคองโอ้ยหมี เอ้ยทำไมเยอะแยะอะไรอย่างงี้วะเนี่ย เอ้ยแป๊บนึง ฉันขอแบบ ที่ซุ่มก่อนเดี๋ยวใส่กระสุน ไม่รอก่อนนะ มา ไอ้โบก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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะหมีนะอย่านะหมีนะ อย่านะ เอ้ยเอ้ย ไอ้นี่ก็เอ้ย เฮ้ยสโนโลกจิตว่ะ เออเออ เฮ้ย เออ เฮ้ยมาดิ มาดิ มาดิ โจมตีระยะไกลครับผม โอ้โหเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้า เทพเจ้าสายฟ้า นี่เนี่ยเจอเทพเจ้ามีดอิโต้ไหมล่ะนี่เนี่ย เดี๋ยวจริงๆแล้วถ้าเกิดผมแบบนี้ผมต้อง กิน EXP แล้วผมเข้าประสบการณ์ เราเนี่ยจะฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวนะ ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อนโบกโบก มาดิ มาดิมาดิมาดิอะ มาดิมาดิมาดิ เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บเสียด โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ย ขอพันแผลก่อน โอ้ยฉันจะตายแล้วเด้อ มาดิมาดิ เอ้ยโรคจิตไปละอะ โอ้ยไม่โดนว่า ไม่โดนว่าเฮ้ย จริงๆแล้วผมอยากทำไอ้ลูกธนูไอ้นี่นะ ไฟไหม้นะ จะได้เผามัน มันจะได้แบบ เฮงเฮงด้วยนี่ฮะ เฮงเฮงด้วยนี่ มีด มีดเฉือน อู้อยากได้ ขอได้ไหม อยากได้ อยากได้ค้อน อยากได้ค้อน hammer มา อยู่ไหนบ้านเมือง บ้านเมืองของเองอยู่ไหน ทำไมมันมีแต่โรคมีแต่ซอมบี้โรคจิตเนี่ยฮะ โอ้ตอนนี้จักรยานผมก็ จะพังแล้วเพื่อนเพื่อน โอ้ย ผมไม่ได้เอา ที่ซ่อมมาด้วย โอ้ตายตายตาย โอ้ตอนนี้คือแบบมีแต่แบบภูเขานะเพื่อนๆนะแต่ว่า เราเนี่ยยังไม่เจอบ้านเมืองเลยนะผม นอกจากแคมป์ที่อยู่ด้านบนนะฮะหลังนี้หลังเดียวนะฮะแต่ว่าทางนี้เนี่ยคือแบบไม่น่าจะมีนะ เฮ้ยเดี๋ยว เจอ เอ้ยเบนเดตครับผมพอดี เป็นอันที่แบบผมใช้ไปแล้วนะฮะเอ้ยนี่ไงเจอบ้านเลี้ยว เดี๋ยว ก่อนจะเข้าไปในบ้าน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โรคจิตใช่ไหมเนี่ยเราอะ ถืออะไรเนี่ยอ๋อที่ซ่อม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมืนตืบ มืนตืบ โอ้โห เหนื่อยล้าเลยผม เดี๋ยวต้องหาวิตามิน แบบนี้ต้องหาวิตามินแต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขอโอ้ยโอ้ยเก็บเหล็กก่อนเก็บเหล็กก่อน เจอก้อนเหล็กก็เลยแบบทุบเหล็กนะผมดูก่อน มันจะขึ้นก้อนเหล็กไหม อ๋อยังขึ้นจุดเหล็กอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร ผมไป สังหารโหดในหมู่บ้านก่อน โอ้ตอนนี้ติดเชื้อด้วยเพื่อนๆ โอ้แสดงว่ามีดนี่ก็ ถือว่ายังไม่ไหวสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ถือใส่กระสุนปืนไว้ก่อนใส่กระสุนปืนไว้ก่อนกลัว กลัว กลัวข้างในก็มี กลัวทั้งข้างในข้างนอก เออ มา โอ้ย นั่งโอ้โหเดี๋ยว ไม่โดนโอ้ยไม่โดน มันรู้ตัวจนได้ รู้ตัวจนได้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคงัดแงะ งัดเล็กขโมยน้อยงัดเล็กขโมยน้อยงัดเล็กขโมยน้อยเอ้ย เอ้ย ตอนนี้นะเพื่อนๆนะผมติดเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ผมเนี่ย ยังไม่มีน้ำผึ้งแล้วก็ไม่มีแอนตี้ไวรัสด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะผม เราเอาไว้ทีหลังได้นะฮะ ขอขุดหน่อย ขอขุดหน่อยเพราะผมจะได้เอาไปอัปเกรดบ้านนะ เอ้ยเอ้ย อุ้ยตาย อุ้ยตายแล้ว ได้พั่วเวล6เลยโคตรจะโหดอ่ะอุ้ย อุ้ย เอามาตัว เวล6เมีย ดีสำหรับตัวเราในนี้ อยู่ไหน โอ้ยโอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนี่แน่สับก่อนสับก่อนสับก่อน หมดแล้วเนาะ หมดแล้วโอเคปีนครับ ปีนขึ้นมารูทของ โอเคอันนี้ เฮ้ยเนื้อเน่า เอ้ยสับสองที สับสองทีพังเลย มา เอ้ยหนังสือ ไอสโนนะซอมบี้สโนนะ ฝั่งนี้มีไหม ผมย่องก่อนนะผมกลัวเจอหมาว่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดเน่าใช่ไหม โอ้ยเซ็งเว้ย ได้แต่ข้าวโพดเน่านี่ไม่เอานะ ฉันต้องการข้าวโพดที่แบบมัน โตเต็มวัยแล้วแบบดีด้วยนะ อันนี้โอเคเข้าหลัง เข้าบ้านด้านหลัง มีไหมซอมบี้ เฮ้ย ผมรู้สึกทำแม่งอะนะ อันนี้ขยะ โอ้โหได้เหล็กมาโอ๊ต นี่ไงนี่ไง ก็ว่าอยู่รู้สึกทำแม่ง ใคร มีใครจะกระโดดลงมาไหม อุ้ยไม่มีว่ะเพื่อนๆไม่มีฮะอันนี้ เอ้ยขนมปังนี่ นี่ทุบครับผม ทุบครับ นี่ เราจะเอาให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้เราเนี่ยมีอุปกรณ์ชั้นดีแล้วนะ เอ้ย เฮ้ยอุ้ยกระโดดดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็ โอ้ยทรายไม่เอา ตอนนี้ยังไม่ต้องการทราย เพราะว่าทรายเดี๋ยวเราไปขุดอยู่ที่โซนอันนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ โอ้ไม่ใช่น้ำเน่านะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยมันมีชั้นใต้ดินด้วย แต่ว่าชั้นใต้ดินตรงนี้เราต้อง ลงไปในบ่อน้ำหรือเปล่า นะ ฉันจะลงไปบ่อน้ำ มาเลย ย่องเบา ผมย่องเบาอย่างเดียวเลย อันนี้เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ตัวนึง ตาดีครับผมตาดี ตาดีครับผม ตอนนี้ผมตาดี โอ้ถ้าเราตกลงมานี่คือตกลงในบ่อน้ำเลยนะเพื่อนๆนะ จะเอ๊ะ มีไหม มีไหม ไม่มีนะ ฝั่งนี้มีไหม อันนี้ผมเก็บแล้ว โอเค รูทปืนครับผม เอ้ย เดี๋ยวได้อันนี้ เอามาใส่เลยนี่ อ๋อมีแล้ว ขวานเราก็ เอ้ยเอามาใส่ที่งัดก็ได้นี่ นี่ฮะ โอเคแบบนี้ก็ได้อยู่นะโอ้แบกของหนักว่ะกินสเตียรอยด์สักหน่อย จะได้แบบ เพิ่มอาการแบบแบกของหนักนะฮะ อุ้ยอันนี้มีค้อนด้วยว่ะ มีดผมใส่ค้อนมึนหัวไม่ได้ว่ะ อันนี้ใส่ได้ไหมอุ้ยใส่ได้เสย โอเคใส่ได้ก็ใส่เข้าไป ให้มันบวก damage นะเพื่อนๆนะนี่อันนี้อาหาร แล้วก็ ขนนกเอาทิ้งก่อนขนนกเอาทิ้งก่อน มา มีไหม ไม่มีผมจะ โอ้อันนี้ทางขึ้นว่ะเดี๋ยวไปสำรวจอีกทางหนึ่งก่อน ปึ๊บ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  ทางนี้ มาส่องจากตรงนี้เอ้ยอันนี้ เอ้ย ก็ทางขึ้นเหมือนกันว่ะเพื่อนๆ กระโดดขึ้นก่อน ปึ๊บโอ้มีฟางด้วยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ย ซื้อ ตัดฟางทิ้ง อ๋อถ้าขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็มาโผล่ตรงนี้อยู่ดีโอเคเว้ยไอ้บ้าตกใจหมดเอ้ยเหี้ยต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาพี่ชายนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันขอขึ้นที่สูงก่อน ฉันต้องป้องกันตัวเองไอ้เจ้าหมีชั่ว หมีชั่ว มึงจะขึ้นมาเฮ็ดหยังฮะ เจ้าจะขึ้นมาเฮ็ดหยัง โอ้โหโซนหิมะนี่มีหมีเยอะนะเพื่อนๆนะ เยอะจัดเลย เอ้ยมา เดี๋ยวเอาของมาเก็บไว้ก่อน โอ้เดินออกมาดิตกกระจายเลยนะ เอาแบบพวก ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็เนื้อเน่า แล้วก็ได้หนังมาเยอะแล้วแล้วก็เหลือแต่ สำรวจฝั่งซ้ายสุด เอ้ยนี่มันซอมบี้โรคจิต โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงกูจำได้มึง จำได้อยู่ มาไหม มึงมาไหม โอ้ยปืนสิพี่ ห่วย เอาเมียเอาเมีย เอาปะล่ะ AK ด้วยนี่ AK ด้วยนี่ฮะ มึงว่าเพื่อนเล่นบ่ฮะ ปืนยิงหน้าแหกได้บักฮานี่ ทางนี้จะมีอะไรไหม ติ้งหน่อยมีไหมมีไก่น้อยแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนจะ ไม่น่าจะเห็นเมืองนะ ทางนี้ไม่ค่อย มันเป็นภูเขาอ่ะเพื่อนๆมันไม่มีเมืองนะชิบหายแล้วเพื่อนๆเราโดนอีแรงไอ้นี่ โดนอีแรงไอ้ไฟฟ้าโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมึงเอากูใช่ไหม มึงเอากูใช่ไหมมึงเอากูใช่ไหมฮะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มานี่เอาตูดมาให้กินที อุ้ย ไอ้กระต่ายโง่ ไม่ให้พี่ฆ่าซะโดยดีไอ้น้อง นี่แน่ ตีแน่ มา โอ้ตายแล้ว เจออะไรน่ะ อะไรน่ะ เฮ้ย อุ้ย mini boss โอ้ยตายตายตายกูตาย คาสโนก่อน เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยทำไมไม่โดนตายยากแต่วะ ตายยากแท้ครับตายยากแท้ ตายยากแท้ตายยากแท้ โอ้ยโอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ฉันไม่ไหวจะเคลียร์นะ ถอยดีกว่านะฮะ กลับบ้านเดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวก่อนกลับบ้าน ขอน้ำผึ้ง ฉันขอน้ำผึ้ง ขอน้ำผึ้งอ้าวไม่มีเลยเหรอฮะ ฉันอยากได้น้ำผึ้ง เพื่อที่จะรักษาแผลใจ เอ้ยไม่ได้เว้ย โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปคราฟไอ้เจ้าหน้าไม้กันนะครับผมมาเพื่อนๆตอนนี้ก็ปั่นจักรยานจะมาถึงบ้านแล้วนะฮะเราจะไปคราฟไอ้เจ้าตัวหน้าไม้ดูนะผมว่าหน้าไม้เราเนี่ยจะรุนแรงแค่ไหนนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของไปเก็บไว้ก่อน แต่ว่าไอ้นี่ก็ เอ้ยโอ้โหเต็มตัวเลยเพื่อนๆเต็มตัวเลยเดี๋ยวเราเอาของขึ้นไปเก็บเกี่ยวไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาคราฟหน้าไม้นะครับผมแล้วเราก็จะดูนะว่าหน้าไม้เรา ได้เลเวลไหนแล้วเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บไว้ก่อนหลังจากที่ผมเอาของไปเก็บไว้แล้วนะผมเดี๋ยวเรามาคราฟธนูกันนะผม เจ้าธนูเนี่ยมันต้องการอะไรวะเดี๋ยวผมไปดูก่อน แต่ไม่ใช่ <laughs> หน้าไม้นะผม ดูก่อน หน้าไม้อุ้ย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 อะไรแวบ เฮ้ย crossbow เฮ้ย crossbow ผม craft ได้แล้วเพื่อนๆแต่ว่ายังเป็นเลเวล1อยู่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเลเวลไหนแล้ว โอ้41แล้วเพื่อนๆ อุ้ยตอนนี้ผม craft crossbow ได้เลเวล5แล้วทีเนี้ย ไม่ใช่ iron crossbow นะฮะเลเวล5แล้วก็ไอตัวเนี้ย compound bow เลเวล1นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผม ไม่รู้ว่าจะเล่นสายไหนดีแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยไปเราจะไปเล่นสายหน้าไม้นะครับผมเดี๋ยวเอาหน้าไม้ไอเหล็กก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆ crossbow เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงผมขอดูหน้าไม้เหล็กก่อนว่ามันใช้อะไร อ๋อ มันใช้อันนี้แค่5นะผมชิ้นส่วนอันนี้แค่5นี่1 2 3 4 5โอเคอันเนี้ยเรา craft ได้นะผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาย่อยธนูตัวเนี้ยออกด้วยนะจะได้นี่เราจะได้ชิ้นส่วนกลับมา1อัน นะฮะมันก็จะได้แบบอย่างน้อยก็แบบทดแทนกันนะผม แล้วก็เหล็กนะผม โอ้โห70เลยเหรอ แล้วก็ อันนี้15หนังพออยู่เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมทำ duct tape ก่อน เอากาวกับผ้านะผมมาทำ duct tape duct tape เนี่ยเอาสัก20เลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวผมขอใส่แว่นก่อนเพราะว่า แว่นเด็กเนิร์ดเนี่ยมันจะช่วยในการ craft ของได้เร็วขึ้นนะฮะ เอา30แล้วกัน ปึ๊บ เนี่ยฮะมันจะ craft ของได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ โอ้โหเหล็ก เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาไฟใส่ก่อน มา craft เหล็กอีกสักประมาณ200แล้วกันนะฮะโอ้อันนี้ติดลบเลย ดู เนี่ย ติดลบเลยครับผม นี่เรียบร้อยครับผมเราไม่ต้องรอนะฮะเรามีแว่นเด็กเนิร์ดนะผม แล้วเราก็มา craft ไอ้เจ้าตัวนี้ ใช้เวลา8วินะผมในการ craft ฮะ เริ่มเลยครับผมโอเค เราก็จะเอาของเนี่ยมาเก็บไว้เหมือนเดิมนะผมแบบนี้เลย เจ้าตัว mod เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย mod ของเราเนี่ยก็ ผมไม่รู้ว่าใส่ mod ไอ้นี้ได้ไหม magazine แล้วก็ใส่คูณเข้าไปด้วยนะผมมันจะได้แบบ อันนี้ นี่หน้าไม้ผมเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาโอ้โห2สล็อต เดี๋ยว มันคุ้มไหมเนี่ยเพื่อน โอ้ย2สล็อตเอง โอ้ยอหย่างวะ คือกิ๊กก๊อกเถอะวะ <laughs> ทำไมกิ๊กก๊อกจังเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวเอาแว่นใส่ก่อน โอเค เดี๋ยวถ้างั้นกระสุนไอ้นี่ธนูผมเอาเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมลูกอ๋ออยู่นี่นี่เองโอเคแล้วก็เจ้าขนนกมานี่ ผมเนี่ยจะ craft เป็น เจ้า เป็น ลูกของ crossbow นะผม crossbow เหล็กนะฮะ อันนี้เอ้ยเฮ้ยเรา craft เป็นชุดได้แล้วว่ะเพื่อนๆ2อันไหม2อันใช้เวลา8นาทีเดี๋ยวผมใส่แว่นก่อน ผมใส่แว่นก่อนแป๊บนึง โอ้เหลือ24วิ โอเคครับไป2อันได้ อันนี้ก็โอเคใส่คืน เก็บไว้ฮะ แล้วก็เด็กเนิร์ดเอาเก็บไว้ครับ เจ้าอุ้ยสีผมลืมใส่สีว่ะ อุ้ย crossbow แค่2ช่องเอง2สล็อตเอง อุ้ยมันน่าจะมี skill ในการ <laughs> ที่บวกช่องนะครับผม อันนี้ได้หน้าไม้มาแล้วเดี๋ยวเราย่อยออกมานี่ฮะ ก็จะได้เป็นกระสุนหน้าไม้แบบ หน้าไม้เหล็กนะ ใส่กระสุนเร็วขึ้นอยู่นิดหน่อยนะผม อุ้ยตอนนี้หิวน้ำด้วยเดี๋ยว ดูยาก่อน โอ้ยยาวิตามินไม่มีว่ะเพื่อนๆอ๋อ มี นี่ยาวิตามินกินไปครับผม เอาไม่หายว่ะเอาหายแล้วแล้วก็น้ำผึ้งครับผมกินไปครับรักษาอาการติดเชื้อนะฮะแล้วก็เหลือน้ำดื่มครับผม น้ำดื่ม ดื่มไป ดื่มไปเยอะๆดื่มสัก2แก้ว ตามด้วยอาหารจานใหญ่ครับผม แล้วก็อันนี้โอเคเอ้ยเดี๋ยว ยาใหญ่เอามาทำไมเนี่ยโอเค โอเคครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะผมใน part หน้านะผม part นี้เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มของนอกรอบนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยในวันที่ประมาณ14เลยแล้วกันนะมาเจอพระจันทร์แดงนะผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบุยบุย